เดี๋ยวโดนจับเพราะขายยาอะไรอย่างเงี้ยสะเดาะเคราะห์อยู่ดีๆตำรวจบุกถึงที่เลยจ้าไปดูหน่อยจับพ่อค้ายาได้
โอ้ย
โทรศัพท์อยู่ไหนเอาโทรศัพท์อยู่ไหน โทรศัพท์เราอยู่ไหน
โทรศัพท์โทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ไหนอยู่ไหน ยิงยิงก็โทรศัพท์ อ่าโทรศัพท์มา
เอ้ยเอาโทรศัพท์มาหน่อย
ตามรู้อยู่เนาะมาทำอะไรเนาะ เรารู้อยู่เนาะมันเอา
นี่คือในไทม์อายุ ยี่สิบสี่ พ่อค้ายาค่ะกำลังทำพิธีสะเดาะเคราะห์กับหมอพราหมณ์คนดังในพื้นที่เลยนะคะที่บ้านหลังหนึ่งตำบลสวายจีกอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะเคสนี้ตำรวจ ยังให้เกียรตินะทำพิธีให้เสร็จก่อน <laughs> ยังมีไปถึงแล้วไปถึงแล้วแต่เห็นเออเขาทำพิธีอยู่ใช่ไหมโอเคมีมารยาทนิดนึงอะไรอย่างนี้จบพิธีไม่พุมบามเข้าไปล็อกกลางพิธีเลยจ้ะ ก็พ่อแม่ของนายไทม์ตั้งใจพาลูกสะเดาะเคราะห์นะหวังว่าอยากจะให้ลูกเลิกยุ่งกับยาเสพติดว่าอย่างนั้นแหละ แล้วก็อยู่ระหว่างรอคดีอาญาซึ่งเป็นคดีเก่าด้วยนะ แต่หารู้ไหมระหว่างที่อยู่ในพิธีลูกก็ถูกใส่รับล่อซื้อยาบ้าไปด้วยไงก็เลยได้หลักฐานคาหนังคาเขาล็อกตัวเรียบร้อยสำเร็จค่ะ นำสู่กระบวนการต่อไปนะคะนายไทม์ถือว่าเป็นผู้ต้องหาคนที่ สิบสาม จากทั้งหมด สิบห้า คน ผู้บังคับการตำรวจภูธรบุรีรัมย์สั่งเปิดปฏิบัติการปราบยาเสพติดซิลสต็อปเซฟนะคะช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาจับผู้ต้องหาได้แล้วนะอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปีได้มากหลายคนจำนวนคนไม่ได้บอกแต่บอกจำนวนยาบ้าค่ะของกลางยาบ้า หกหมื่นหกพัน เม็ด ปืนสองกระบอกบุหรี่ไฟฟ้ารถหนึ่งคันทั้งหมดเป็นของเครือข่ายยาเสพติดของบุรีรัมย์ค่ะ
อืมทำพิธียังไงก็ไม่รู้เนาะ
เออ
ทำพิธีโดนจับเฉยเลยอะนะ
ใช่